อุปปัชชเวทนียกรรมเข้าใจแล้วนะครับ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมก็คือกรรมทำในชาตินี้ต่อไปอุปปัชชเวทนียกรรมก็จะให้ผลในชาติที่สองก็ความในมโนรถปุณีอรรถกถาได้อธิบายว่าเจตนาในชวนะดวงที่เจ็ดอันยังประโยชน์ให้สำเร็จ ชื่อว่าอุปปัชชเวทนียกรรมอุปปัชชเวทนียกรรมย่อมให้ผลในอัตภาพต่อไป นะอัตภาพต่อไปก็คือชาติที่สองนั่นเองก็อุปปัชชเวทนียกรรมนั้นบัณฑิตพึงทราบ ด้วยสามารถสมาบัติแปดในฝ่ายของกุศล และอนันตริยกรรมห้าอย่างในฝ่ายของอกุศลอุปปัชชเวทนียกรรมก็คือ ครุกรรมทั้งสองฝ่ายครุกรรมทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาบัติแปด คือปฐมฌานทุติยฌานตลอดจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนี้มันจะให้ผลในชาติที่สองหรืออนันตริยกรรมห้าอย่างไม่ว่าจะเป็นมาตุฆาตปิตุฆาตอาหัตฆาตเป็นต้น ก็จะให้ผลในชาติที่สองเหมือนกันนะครับในกรรมสองอย่างนั้นบุคคลได้สมาบัติแปดย่อมบังเกิดในพรหมโลกด้วยสมาบัติอย่างหนึ่งบุคคลผู้ทำอนันตริยกรรมห้าอย่างย่อมบังเกิดในนรกด้วยกรรมอย่างหนึ่งสมาบัติที่เหลือและอนันตริยกรรมที่เหลือย่อมถึงความเป็นอโหสิกรรมบุคคลที่ได้สมาบัติแปดคือปฐมฌานทุติยฌานจนกระทั่งถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ตอนที่ตายก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน เท่านั้นจะให้ผลไปเกิดในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิแล้วกรรมเจตนาในปฐมฌานทุติยฌานตลอดจนถึงอากินจัญญายตนะฌานทั้งหมดเป็นอโหสิกรรมไม่ให้ผลเลยนะเข้าใจนะฮะ